ด้วยความเคารพอย่างยิ่งเจ้าค่ะ สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ
ฉันก็เห็นด้วย
ค่ะ
ฉันก็ไม่เห็นด้วย
ก็ เป็นรายการกฎแห่งความสำเร็จ เป็นรายการที่ระบุไม่ได้ว่า <laughs> จะออกวันไหนบ้างเวลาไหนบ้างนะคะ เมื่อไหร่ที่สะดวกและว่างอาจารย์ก็ได้ออก แต่ว่ารายการถัดไปคือสนทนาตามธรรมนี่ระบุได้ว่ามีทุกวัน นะคะ เพราะว่าหลวงตาท่านตรงต่อเวลา แต่อาจารย์นะคะ บางทีก็สะดวก บางทีก็ไม่สะดวกเป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็ เป็นวันที่ท่านอาจารย์พิรวัตรจะต้องรีบตรวจการบ้าน แล้วก็ข้อสอบของนักเรียนพุทธพจน์โพธิปักขิยธรรมนะคะ ที่ศูนย์การเรียนพุทธพจน์โพธิปักขิยธรรม นักเรียนท่านใดที่ยัง ไม่ได้ส่งข้อสอบก็ปฏิสันถานท่านอาจารย์พิรวัตรนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็ให้ผ่านทุกคนทุกท่านนั่นแหละค่ะ ที่ปฏิสันถานก็คือ บอก ท่านอาจารย์ว่า จะสะดวกส่งตอนไหนเท่านั้นแหละค่ะนะคะ เอาละค่ะ หนังสือกฎแห่งความสำเร็จนะคะ หนังสือเล่มนี้อาจารย์เขียน ขึ้นมานะคะ ก็
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็คงรู้ถึงความ
เพื่อที่จะให้ ผู้ที่
ปัจจัย
หาเป้าหมายชีวิตของตนเองไม่เจอนะคะ ได้ฝึกที่จะหาเป้าหมายในชีวิตของตนเองทำไมเราต้องหาเป้าหมายในชีวิตของตัวเองด้วยล่ะคะ เนี่ย ตอนแรกอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนที่อาจารย์ อายุ10กว่าขวบ 20 กว่าขวบก็ยังไม่รู้เป้าหมายของตนเอง เห็นไหมคะ ทีนี้พอเรา มาใช้ชีวิตใน ทางโลกเราต้องเลี้ยงดูชีวิตของตัวเองใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้แหละค่ะ เป้าหมายในชีวิตจึงต้องสำคัญมาก
ไม่มีชัด
สำคัญว่าเราต้องตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำอะไร เนี่ยเป้าหมายอย่าง ใกล้ตัวที่เร็วที่สุด ในแต่ละวันนะคะ ว่าวันนี้เราตื่นขึ้นมาเราจะทำอะไรบ้าง แล้วเราก็จงทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จ แล้วก็เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ก็คือเราจะต้อง มีเงินมีทรัพย์เป็นคนดี มีศีลมีสมาธิอย่างเงี้ย ถ้าตั้งเป้าหมายว่าเราจะเป็นคนมีสมาธิ ไหนนะลองบอกตัวเองสิคะ เพ่งมาที่หน้าผากแล้วบอกตัวเองว่าเราจะเป็นคนมีสมาธิ เราจะเป็นคนมีสมาธิ เราจะเป็นคนมีจิตตั้งมั่น เราจะเป็นคนมีจิตตั้งมั่น เป็นไงคะ พอบอกเป้าหมายตัวเองอย่างนี้แล้วรู้สึกไงบ้างคะ สบายใจไหมคะ รู้สึกว่ามีจิตน้อมไปสู่ความสงบใช่ไหมคะ ฉันใดก็ฉันนั้น เวลาที่เราตั้งเป้าหมาย เราต้องเพ่งกลับมาที่กายของตัวเอง และเราก็พูดกับตัวเองให้ชัดๆ อย่างเช่น เราจะเป็นผู้มีศีลเราจะเป็นผู้มีศีลเราจะเป็นผู้มีศีล ขอเราจงเป็นผู้มีศีลขอเราจงเป็นผู้มีศีลเป็นไงคะเป้าหมายชัดไหมคะ พอบอกอย่างนี้ปุ๊บรู้สึกมีพลัง ไปในทางที่ทำให้ใจสบายทำให้ใจเกิดปราโมทย์ไหมคะ นั่นแหละถ้าตั้งเป้าหมายดี จิตจะมีกำลัง ทีนี้มีเมื่อวานลูกศิษย์มาปรึกษา อาจารย์คะ ดิฉันจะขึ้นได้ไหมคะคำว่าขึ้นนี่หมายความว่าธุรกิจนะคะธุรกิจที่มันซบเซา มันเป็นไป ไม่ค่อยมีลูกค้าทำให้เงินไหลเวียนไม่ได้ ขึ้นได้นี่หมายความว่าจะมีเงินเพิ่มขึ้นได้ไหมพูดสั้นๆดิฉันจะขึ้นได้ไหมคะอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์ก็บอกว่ามันอยู่ที่จิต เมื่อกี้อาจารย์แนะนำวิธีไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าท่านจะทำให้เป้าหมายคือการงานของท่านเนี่ยดีขึ้นท่านจะตั้งจิตว่ายังไงคะ
คำว่าปฏิบัติเพื่อ
นึกไม่ออก หรือนึกออกแล้ว <laughs> นึกไม่ออกหรือนึกออกแล้วคะถ้านึกไม่ออกแสดงว่าท่านไม่คุ้นชินกับการตั้งจิต ให้มีกำลัง ในการทำการงานของท่านท่านไม่คุ้นชินกับการตั้งเป้าหมายชีวิตของท่านจริงไหมคะ นี่แหละการไม่คุ้นชินกับการตั้งเป้าหมายในชีวิตก็เลยทำให้ชีวิตเป็นไงคะ ลอยไปเหมือนหอยลอยตามคาดไหมคะ แบบเวลาชีวิตของเรามันเผชิญ เจอกับอุปสรรคเป็นไงคะรู้สึกหวาดเสียวไหม เหมือนหอยมันลอยไปลอยมามันไม่มั่นคงใช่ไหมคะมันก็เคว้งคว้างก็รู้สึกหวาดเสียวรู้สึกสะดุ้งรู้สึกกลัวว่า เราจะรอดไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมีไหมคะ ถ้าใครมีอย่างนี้บอกอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์วิเคราะห์ให้ เป็นเพราะว่าท่านมีเป้าหมายไม่ชัดเจนจริงไหมคะทีนี้ท่านจะมีเป้าหมายให้ชัดเจนท่านต้องทำยังไง เพ่งกลับมาที่กาย แล้วนึกถึงการงานของตัวเองแล้วพูดในใจว่าต้องสำเร็จ ท่านรู้ไหมคะว่าการงานของท่านจะสำเร็จยังไง สำเร็จเพราะว่ามีคนมาซื้อของเยอะ สำเร็จเพราะว่ามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะ อย่างใดอย่างหนึ่งอะ อาการซื้อของท่านนึกภาพออกไหมคะ ถ้านึกออกได้ท่านก็นึกภาพในการซื้อของนั้นแหละว่าการงานของเราจะมีคนมาซื้อของเยอะๆท่านก็เห็นภาพนั้นขึ้นมาแสดงว่าสร้างเหตุถูกไหมคะ ถ้าภาพชัด เป็นไงคะ ผลก็ชัด ถ้าภาพไม่ชัด ผลก็ไม่ชัด ฉะนั้นถ้า สมมุติว่า ลูกค้าของท่านจะมาใช้บริการไม่ได้มาซื้อของใช่ไหมคะมาซื้อแต่มาซื้อบริการว่าให้ท่านส่งสินค้าให้หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นไงคะ ท่านจะต้องสร้างภาพยังไง กลับมาเพ่งมองกายตนเองนะคะพอเพ่งมองกายตนเองแล้ว ก็ต้องทำมนสิการลงไปในใจว่า จะต้องมีลูกค้าเยอะๆลูกค้ามาส่งของเยอะๆท่านเนี่ยพอท่านนั่งเพ่งลงไปปุ๊บเป็นไงคะ ท่านก็จะเห็นเลยว่ามีคนมาทำให้ท่านส่งของท่านกำลังหยิบจับการงานนั้นกำลัง พูดเจรจากับลูกค้ากำลังแพ็คของให้ลูกค้ากำลังจัดส่งของให้ลูกค้า ถ้าท่านทำอย่างนี้ได้ถามว่าสร้างเหตุถูกไหมคะ สร้างเหตุถูกกับอาชีพของตน พอสร้างเหตุถูกกับอาชีพของตนแล้วเป็นไงคะ ผล ก็จะตรงตามนั้นไหมคะตรงตามนั้นและจิตของท่านต้องร่มเย็นด้วยนะ การที่ท่านจะสร้างเหตุถูกเนี่ยจิตของท่านต้องสงบด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะต้องมีศรัทธาเลื่อมใส นะต้องมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วย แล้วก็บริจาคทานอย่าไปอ้างเอาเป็นบุญคุณกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยนะ บริจาคทานแล้วก็ต้องเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็อธิษฐานบารมีคือตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายว่าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีศีลรักศีลเป็นผู้มีสมาธิมีปัญญา มีเงินทองทรัพย์สมบัติได้ถวายทานจนกว่าจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะอาจารย์มาถึงอาจารย์ก็พูดมากพูดมากเป็นห่วงลูกศิษย์อ่ะหนังสือเล่มนี้ต้องการให้ท่านตั้งเป้าหมายให้ถูก เราเปิดไปที่ หน้า54นะคะหน้า54ซึ่ง ตรงนี้นะคะ กฎแห่งความสำเร็จตรงนี้ยังอยู่ในบทที่8คือเป็นใหญ่ได้เพราะจิตหนักแน่นสำคัญมาก อย่างเช่นลูกศิษย์ถามว่าอาจารย์คะดิฉันจะทำยังไงให้คนในครอบครัวเนี่ย มีความเห็นไปในทางเดียวกัน เพื่อที่จะให้การงานประสบผลสำเร็จ ไม่รู้ว่าเพราะเขา ไม่มีจิตไปในทางเดียวกันหรือเปล่า จึงทำให้การงานนี้มัน มีอุปสรรค ทุกท่านลองตอบคำถามอาจารย์สิคะ ว่าทุกอย่างอยู่ที่ไหน อาจารย์จะบอกให้นะคะว่า อาจารย์จะไม่แนะนำหรอกว่าจะทำยังไงให้ท่านกลับไปดีกัน แต่อาจารย์จะแนะนำว่า ทำยังไงที่จิตของท่านจะไม่สนใจใครและเข้มแข็ง นะคะอย่างเช่นบทนี้นะคะว่า ใคร่ครวญให้ดีว่าถ้าช่วยคนอื่นแล้วตัวเองเนี่ยต้องทะเลาะกับคนข้างกายต้องเสียเวลาในการเลี้ยงดูชีวิตตนเองเราก็ควร ต้องเลือกปฏิเสธอย่างอ่อนโยน เห็นไหมคะแสดงว่า เราจะต้องเอาใจใส่คนข้างกายให้เขามีอารมณ์ดีอยู่เสมอจริงไหมคะ ฉะนั้นเราบางครั้งเนี่ยอยากจะช่วยใครก็ตามแต่ว่า ถ้ายังไม่ได้ประสบ ความเหมาะสมคือการยังไม่เหมาะไม่ควรเนี่ยเราต้องอ่อนข้อไหมคะ เราก็ต้องอ่อนข้อแล้วต้องให้เหตุผลดีๆต้องเกิดการยอมรับซึ่งกันและกันได้เราค่อยทำจริงไหมคะฉะนั้น ถ้าเราไม่อ่อนข้อแล้วไม่มีปัญญาให้เหตุผล จิตของเราก็จะขัดเคืองว่าคนข้างกายไม่เห็นด้วย ฉะนั้นจำเป็นไหมคะต้องมีปัญญา ในทุกๆครั้งที่เราอยู่กับคน ที่แวดล้อมเรา ใช่ไหมคะ ฉะนั้นนี่ก็เป็นกติกาที่จะรักษาอำนาจในการอยู่ในครอบครัวเห็นไหมคะ แล้วก็เพื่อจะทำให้คนในครอบครัว ได้มีความเห็นที่คล้อยตามเราได้ ในทุกๆเรื่องเพราะเชื่อมั่นในศักยภาพของเรา ถ้าเราขัดแย้งกับคนในครอบครัวบ่อยๆเป็นไงคะคนในครอบครัวก็จะ ขัดแย้งกับเราไม่เชื่อมั่นเราใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามีปัญญา นะคะสามารถทำให้เขาผ่อนคลายได้ สบายใจได้อารมณ์ดีได้ถามว่าสถานภาพศักยภาพของเรา จะยังปรากฏในครอบครัวได้ไหมคะ ได้เพราะว่า คนในครอบครัวก็จะคล้อยตามเราฉะนั้นต้องมีปัญญาไหมคะ ถ้าเรามีปัญญาการอยู่กับครอบครัวก็จะมีความสุข ถ้าเราไม่มีปัญญาการอยู่กับครอบครัวก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ โอเคไหมคะ ทีนี้ แต่ในกฎข้อนี้ก็มีว่าหากคนในครอบครัวไม่ตั้งอยู่ในธรรมเนี่ยปัญหาอีกนะคะ จะนำพาคนในครอบครัวไปตั้งอยู่ในธรรมให้มีใจเปี่ยมด้วยเมตตามีความอดทนมีความมั่นคงในจิตไม่สะดุ้ง หวาดกลัว ก็จะมีความสมหวังทั้งในทางโลกทางธรรม ก็หมายความว่าถ้าคนในครอบครัวไม่ตั้งอยู่ในธรรม เราจะทำยังไงใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเป็นคนตั้งอยู่ในธรรม และเราต้องมั่นคงในธรรม มีสัจจะในธรรมะที่เราประพฤติปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอไม่หวั่นไหว จนทำให้คนในครอบครัวนั้นเห็นสัจจะของเรา ว่าเรามุ่งมั่นและชอบสิ่งนี้จริงๆเขาก็จะยอมรับในสิ่งที่เราชอบ เพราะว่าความเป็น ผู้ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันก็จะมีสายใย เรียกว่าผูกพันกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยพอเราตั้งอยู่ในธรรมได้ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้ขัดเคืองใจ เราก็มีใจที่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตา มองเขาด้วยความรักมองเขาด้วยความเข้าใจไม่โกรธกัน ทำได้ไหมคะ ถ้าท่านทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะคะท่านไม่โกรธท่านมีความอดทนท่านมีความเมตตา นะแต่ท่านไม่ได้คล้อยตามนะ เมตตาไม่ได้คล้อยตามแต่ให้เหตุผลที่ถูกทำให้เขาสามารถที่จะคล้อยตามเราใจอ่อนกับเราได้ และตั้งอยู่ในคุณธรรมเหมือนเราได้เป็นไงคะ ท่านจะมีความสุขสมหวังทั้งในทางโลกทางธรรมไหมคะ มีใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้เนี่ยเราต้อง ไปดู นะคะไปดูตัวเราเองแล้วล่ะว่ามีปัญญาหรือเปล่าใช่ไหมคะ มีปัญญาหรือเปล่าฉะนั้นในตรงนี้นะคะเราก็ต้องรู้จักให้เหตุผลและวิธีการหว่านล้อมคนใกล้ตัว ญาติมิตรและครอบครัวนะคะเพื่อที่จะได้ช่วยคนที่ช่วยแล้วเกิดประโยชน์ในสังคม เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งหนักแน่นมั่นคงมีเป้าหมายเนี่ยเราต้องเป็นคนมีเป้าหมาย เราต้องเป็นคน มีเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะดำรงคุณธรรม อย่างเช่นเห็นอาจารย์เนี่ยเป็นผู้รักษาพระธรรมของพระองค์ นะคะของพระพุทธเจ้าก็เกิดเลื่อมใสในอาจารย์แต่ครอบครัวไม่เลื่อมใสด้วย นะคะท่านก็ต้องรู้จักให้เหตุผล รู้จักพูดหวานล้อมให้เขาเข้าใจ ทุกคนสามารถเข้าใจเหตุผลได้จริงไหมคะ ถ้าท่านพูดด้วยเมตตา และท่านก็ต้องชี้ให้เขาเห็นว่าประโยชน์ที่บุคคลที่ท่านเลื่อมใสนั้นมีประโยชน์อะไรในสังคมนั้น นะคะ ถ้าเขาสามารถเห็นประโยชน์นั้นแล้วเห็นตรงกับเราเป็นไงคะ เราไม่ใช่เรา เลื่อมใสอาจารย์แต่พอคนอื่นพูดอะไรก็เป็นไงคะ อ่อนไหวไปตามไม่แข็งแกร่งไม่มั่นคง แล้วก็มาโทษว่าเขาไม่เห็นด้วยกับท่าน จริงๆแล้วไม่ใช่นะมันเป็นเพราะท่านไม่มั่นคงต่างหากท่านไม่มีเมตตาท่านไม่มีปัญญาท่านก็เลยไม่สามารถทำความเข้าใจกับเขาได้ แต่ถ้าท่าน เห็นว่าคนที่ท่านเลื่อมใสเนี่ยมีประโยชน์ในสังคมถ้าท่านมีความแข็งแกร่งในจิตใจจริงไหมคะแล้วท่านมีความมั่นคงจริงท่านก็จะมีปัญญา พูดให้เขาเข้าใจได้จริงไหมคะ นั่นแหละค่ะเรียกว่าท่านเป็นคนมีเป้าหมาย เป็นคนจริงเลยแหละเป็นคนมีอุดมการณ์แล้วมีความชัดเจนจริงๆต้องฝึกให้ได้นะคะถ้าฝึกตรงนี้ไม่ได้เนี่ย ชีวิต จะไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าเราต้องการให้ชีวิตของเราสมบูรณ์แบบนะคะมีความสำเร็จมีความสมหวังเป็นไงคะต้องมีปัญญาไหมคะ ต้องมีปัญญาต้องมีจิตหนักแน่นมั่นคงเอาละค่ะวันนี้อาจารย์จบที่หน้า55นะคะเดี๋ยวพวกเราพากันแผ่เมตตา นะแล้วก็เดี๋ยวค่อยติดตามรายการ สนทนาธรรมตามกาล อาจารย์อีกทีหนึ่งนะคะทุกท่านเปิดไปที่หน้า172ทุกทีอาจารย์จะพาสมาทานศีลห้าด้วยแต่อาจารย์คิดว่าเมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์ได้ พาสมาทานศีลห้าแล้วก็ถวายทานแล้วนะคะทุกท่านที่ติดตามรายการอาจารย์เนี่ยก็จะได้รักษาศีลถวายทานไปแล้วตอนนี้ก็แผ่เมตตากันนะคะ
ก็ต้องพูดอีก ความโปรดใจ ต่อไป มีความสุขของประเทศนี้ ที่เสียใจ
อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาท อนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ แผ่เมตตาให้เหล่าสรรพสัตว์นะคะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มีเวรเลย อัพยาปัชชาโหนตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มีความพยาบาทเลย อานีคาโหนตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ เดี๋ยวเรากล่าวอุทิศบุญกันนะคะ นึกถึงบุญที่อาจารย์พาถวายทานเมื่อเช้า หรือบุญต่างๆที่ทุกคนได้ทำมาแล้วนะคะ ให้ภาพบุญนั้นเป็นนิมิตปรากฏในใจอีกครั้งหนึ่ง ก็ชื่อว่าเป็นบุญในวันนี้นะคะ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ทำแล้วในวันนี้ให้แก่บิดามารดา ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ของข้าพเจ้าที่เคยผูกจิตและไม่ผูกจิตกัน ญาติมิตรสหายบริวาร ตลอดทั้งเทพบุตรเทพธิดาทุกหมู่เหล่า พญายมราช พญาเทวทูตหมู่พูดทั้งหลาย พญานาค ครุฑคนทัน เหล่าเปรตอสุรกาย สรรพสัตว์ทั้งปวง จงมีส่วนแห่งกุศล ที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญถวายทาน อุทิศให้แล้วในวันนี้ และจงได้อนุโมทนากุศลนี้กันเองเถิด สาธุ ส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด
ก็ยอม
อาจารย์ลืมบอกหน้าอุทิศบุญหน้า 174 ของหนังสือกฎแห่งความสำเร็จนะคะ ท่านใดต้องการหนังสือเล่มนี้ไปเป็นคู่มือของชีวิต ไปอ่านแล้วน้อมเข้าไปปฏิบัติทีละข้อทีละข้ออาจารย์มั่นใจว่า สิ่งใดที่ท่านปรารถนาสิ่งนั้นจะต้องสมหวังแน่ๆเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้อยู่ที่ราคา 450 บาทนะคะ จัดส่งฟรีท่านใดสนใจ สนับสนุนงานเผยแผ่พระพุทธศาสนากับอาจารย์ก็สั่งซื้อให้ตัวเองให้ผู้อื่นให้เด็กๆให้ทุกคนได้อ่านนะคะ สาธุค่ะ อาจารย์ลาทุกคนทุกท่านนะคะ กราบนมัสการลาพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างยิ่งเจ้าค่ะ
เป็นประการใด
สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ สาธุสาธุค่ะ
สาเหตุเกิดในภายใน เป็นอันเป็นเสร็จสิ้น เพราะทั้งหมดด้วยกันตลอดไป แน่